ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ชาวจานโป้งตะโกนแตกทั้งหลายนะเออวันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมนะครับอาแปะ caishen wins ของเรานั่นเองนะเออนะ วันนี้ก็มากับธีมเพลงของเกมเลยนะครับ นะผมจะเปลี่ยนแบบเออเป็นธีมเป็นเสียงของเกมเลยนะ จะให้เพื่ออรรถรสในการรับชมนะเอออรรถรสจะได้สมจริงซะหน่อยเออนะครับ นะไปเลยนะ วันนี้ก็มากับทุนห้าพันนะบอกไปแล้วนะพูดอีกทำไมใช่ไหมล่ะ โอเคก็เริ่มกันเลยนะกับผมก็เอาเกลือออกทั้งสิบที ไหนมาดูก่อนซิว่าสิบทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ เสียงดังไปหรือเปล่าเสียงเพลงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวฟังผมไม่รู้เรื่องนะเออ ไป อ้าวนั่นอีกหกทีนะเออตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ นะ วันนี้ก็ให้ลองเป็นสูตรกดล่างสลับบนนะเออ ล่างสลับบน อ้ายวายตายแล้วครับแปะนอนโผล่มานะครับ โอ้ถ้าเป็นในฟีเจอร์นี่คือแปะนอนนี่คือรุ่นใหญ่นะผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นใหญ่นะ ไปนะหนึ่งเซนะครับ วันนี้อาจจะเห็นผมเสี่ยงหน่อยนะ เล่นแบบเสี่ยงๆสวย บนผ่านฉลุยนะเพื่อนล่างจะยังไง อ่ะสวยล่างไปอีกทีล่างไปอีกที ล่างไปอีกทีนะ โอเค อ้าวไปนะ อ้ายวายตายแล้วครับนะเออนะทีสุดท้ายแม่งเล่นผมซะแล้วนะ นึกว่าจะผ่านฉลุยไปแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะล่างสลับบนนะเออเอ้ยบนสลับล่าง อ่าเรียบร้อยวายตายแล้วครับนะ <laughs> โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะเออ ก็โดนกันรัวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะ ไป สลับมาล่างก่อนบ้างนะเพื่อน อ้าวนั่นไงนะกว่าจะมา กดตรงพอพานเลยนะเพื่อนพลาดไม่ได้นะมันแปลว่าพลาดไม่ได้นะ เอ้ยหยุดนี่ผมบอกให้แปะหยุดแปะก็หยุดนะเออ หยุดนี่ โอเคไปไปได้สวยนะครับ สวยงามเออเข้าสูตรดิ เข้าสูตรไปดิ นะ สิบสี่สิบสองนะครับ จากเมื่อวานนะที่เทสสูตรไปนะเออก็ โดนนะเออก็โดนไปแต่วันนี้มาใหม่มาแก้มือมาเทสอีกรอบนะเพื่อความแม่นยำ โอ้โหแปะก็แจกเลยนะ แปะก็แจกเลยจัดไปแปะแปะก็แจกเลยนะจัดให้เลยเงี้ย อ่ายังไงเอ่ยสิบที่ แม่สวยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง วายโผล่มาแบบนั้นอ้าวโอ้โห เยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะ เออสุดๆกันเลยทีเดียวเชียว yes ma'am yes ma'am เออนั่น เอาเจ็ดทีนะครับ นะกำลังจะคืนทุนละ ช็อตคืนทุนนั่นเพื่อน อ้าวช็อตคืนทุนมาเนี่ย แม่ยังนะมาโผล่มานิดเดียวนะเออแจ็คมาอยู่จีนโผล่มาเป็นเกลือนะตัวอักษรนี่ก็คือเกลือล้วนนะเพื่อน อ่านี่ต้องชิงฉับนะ แอบเกลือนะแอบแจกน้อย โอเคนั่นเออสวย งี้ดิลูกพ่อเออนั่น วายตกมา ประทัดอ๋อไม่ใช่ประทัดเอไป เออสวยนะครับแตกรัวๆเลยนะตอนเนี้ย เออนั่น โอ้ เฮ้ย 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 what เอาวันนี้นะสิบสี่สิบสองแล้วเพื่อนสูตรสิบสี่สิบสอง เอาไปใช้กันเลยล่างสลับบนสิบสี่สิบสอง ล่างสลับบนสิบสี่สิบสองนะครับเอาไปใช้กันได้เลยนะเออก็แตกแจกหนักนะเออ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไม่ธรรมดาจริงๆนะไม่ธรรมดาจริงๆนะเออ แค่ไปให้ได้อีกสักทีแหละนะนะดื้อ คนมันรั้นนะนะ โอเคก็ไปเล่นตรงพอพานนะครับพลาดไม่ได้ โอเค ไปยังไง โอ้โห สวยงามเออนั่น ข้างบนนะข้างบนนะ โอ้โหเกือบไปแล้วเชียวเพื่อนๆนะ ลุ้นนะลุ้นกันเลยนะลุ้นกันทีเดียวเชียวนะเมื่อกี้ ว้ายมาอีกแล้ว สูตรนี้ผมให้เก้าเต็มสิบคะแนนนะครับ ถือว่าบวกหนักมากๆนะแจ่มแมวนะ แจกแมวนะแจกแมวนะครับ นะกับเกมอาแปะ caishen wins นะใครที่สนใจเล่นเกมก็ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนปักหมุดมาให้แล้วนะครับ นะครับเออไป แปดทีนะเพื่อน ต้องมีแหละเมื่อกี้ยังมาเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหขนาดแปะไม่นอนสไลด์มานะเมื่อกี้ แม่เอากลับไปหมื่นนะ เอายังไงครับหกที สวยงาม แม่น่าจะเป็นวายนะตรงหัวสิงโตเมื่อกี้ เอายังไงนะ แปะแม่งนอนสไลด์ผ่านว่ะเพื่อน เออก็ได้อยู่ ในเห็นสามสามทีนี่กำไรล้วนเลยนะถ้าแตกนี่ก็นับเป็นกำไรล้วนเลยนะ สองที เอ้า เออนั่นมีหน่อย เอานั่นเออดียังมีดียังได้อยู่นะอ้าวนั่น มามารัวๆเออหยุดซะได้นะเพื่อนโอเค ก็ได้กำไรมาสองร้อยหกสิบนะไม้นี้โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปถอนก่อน แล้วเพื่อนๆก็กำไรมาแล้วนะเออไม่รู้จะเล่น ต่อทำไมเดี๋ยวมันจะเสียนะ ใช่ไหมใช่ไหมเออแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ติดตามข่าวสาร หรือว่าเทคนิคดีๆนะจากจานโป้งนะที่มีมาแจกของให้ทุกคนเลยนะมีมาแจกตลอดเลยนะมีกิจกรรมดีๆอะไรก็มีมาแจกตลอดนะเออก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกหรือว่าไปดูกิจกรรมต่างๆได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเออนะรวมไว้ตรงข้างล่างนี้ที่เดียวเลยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายลาก่อนจุ๊บๆ
Don't let your kids watch it!
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จานโป้งด้วยนะ